สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xolum เข้าสู่เดือนใหม่เดือนกรกฎาคมแน่นอนครับว่าก็ต้องมีเกมใหม่ๆออกมาให้พวกเราเล่นเหมือนอย่างเช่นเคยและ line up ของเกมที่กำลังจะมาในเดือนนี้เนี่ย จากที่ผมได้ไปเห็นผ่านๆมาก็มีหลายเกมนะฮะที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย วันนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดตกันหน่อยว่าในบรรดาเกมเหล่านั้นมีเกมไหนน่าสนใจกันบ้างล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเริ่มกันเลยกับเกมแรกที่มีชื่อว่า Gylt เกมแนวแอคชั่นผจญภัยเน้นไปในการเล่าเรื่องโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยแซลลี่ที่จะต้องออกตามหาญาติผู้น้องของเธอที่มีชื่อว่าเอมิลี่ โลกในเกมนี้นะฮะจะเต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญน่าขนลุกมีความผสมผสานระหว่างโลกแห่งจินตนาการและความเป็นจริงแซลลี่ต้องพยายามหลบหนีจากสิ่งมีชีวิตที่ดูน่ากลัวเรื่องราวของเธอที่ต้องออกตามหาญาติผู้น้องจะเป็นอย่างไรปริศนาทั้งหมดจะคลี่คลายไปในทางไหนก็ต้องมารอคอยติดตามกันล่ะครับ เกมที่ 2 exoprimal เกมแอคชั่นเอาตัวรอดมุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะเน้นการเล่นเป็นทีมโดยต้องเอาตัวรอดจากฝูงไดโนเสาร์ที่ข้ามมิติมาเรื่องราวนี้จะถูก setting อยู่ในปี 2040 เล่าถึงว่าเมื่อมีเหล่าไดโนเสาร์ปรากฏตัวขึ้นบนโลกโดยไม่ทราบสาเหตุพวกมันถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งทำให้องค์กรที่มีชื่อว่า Albius Corporation กระโดดออกโรงมาเพื่อที่จะแก้สถานการณ์นี้เอาไว้โดยการนำเอาเหล่านักสู้ Exo Fighter ผู้ที่สวมเกราะสุดไฮเทคอย่าง Exosuit เพื่อไปต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์พร้อมกับรวบรวมหลักฐานและแก้ไขปริศนาของต้นตอของเหตุการณ์นี้แม้แค่ได้ยินพล็อตเรื่องของเกมที่แสนจะสุดไซไฟแล้วเนี่ยก็ทำให้มันน่าสนใจขึ้นมาไม่น้อยเลยล่ะฮะ เกมที่ 3 Ratchet and Clank Rift Apart หลังจากเกมนี้ได้วางจำหน่ายอยู่บนเครื่อง PS5 อยู่สักพักหนึ่งคราวนี้ก็มาถึงตาของชาว PC Gamer กันบ้างที่จะได้สัมผัสกับเกมนี้มันเป็นเกมแนวแอคชั่นที่มาจากทางค่าย Insomniac Game ถ้าพูดถึงคะแนนรีวิวของเกมนี้เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยฮะเพราะว่าหลายสำนักรีวิวเนี่ยก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้มีความยอดเยี่ยมจนถึงขั้นคะแนนอยู่ในแง่บวกตัวเกมนี้มีจุดเด่นมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gameplay ที่มีความหลากหลายตัวเกมที่สามารถทำให้ผู้เล่นรับรู้ได้ถึงอรรถรสของตัวเกมได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงระบบกราฟิกที่มีความสวยงามระบบแก้ไขปริศนาเนี่ยก็มีความท้าทายแต่ว่าไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปทำให้เราหัวร้อนแต่อย่างใดฮะถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวในเดือนนี้ Remnant 2 เกม Remnant ภาคใหม่นะฮะที่จะพาพวกเราเข้าสู่โลกของผู้รอดชีวิตจากการลุกลานของเหล่าอสุรกายใต้พิภพกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเกมนี้ก็ยังจะคง gameplay ในคอนเซปต์เดิมที่จะเป็นเกมแนว Souls-like ที่ใช้อาวุธปืนเป็นหลักอย่างเช่นเคย ผู้เล่นจะได้รับบททดสอบที่แสนจะท้าทาย ด้วยศัตรูที่แสนจะสุดโหดและบอสขนาดใหญ่ เก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะนำมาอัปเกรดให้ตัวเองได้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะนำไปต่อกรกับพวกมัน และทวงคืนดินแดนของมนุษยชาติกลับคืนมา นอกจากนี้ยังมีระบบสุ่ม dungeon ให้ gameplay แต่ละด่านไม่เหมือนกันอีกด้วยนะฮะ Pikmin 4 เกมภาคใหม่ล่าสุดจากซีรีส์เกม Pikmin โดยเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายพืช ที่มีขนาดเล็ก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Pikmin เราจะได้ผจญภัยบนดาวเคราะห์ลึกลับ พร้อมเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลาย พร้อมกับรวบรวมไอเทมให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะนำมาซ่อมแซมยานอวกาศ แน่นอนว่าเราไม่ได้ลุยคนเดียว แต่จะมีเพื่อนๆคอยมาช่วย ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็จะมี skill ความสามารถที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ยังมีเจ้า Space Dog สิ่งมีชีวิตสุดน่ารักที่จะมาช่วยเราอีกแรงด้วย โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch เพียงเท่านั้นนะฮะ Oxenfree 2 Lost Signal เกมแนวผจญภัยสุดอินดี้ภาคต่อที่จะดำเนินเนื้อเรื่องใน 5 ปีหลังต่อจากเกมภาคแรก ตัวละครเอกอย่างไลลี่จะกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ แต่ว่าเธอได้รับสัญญาณวิทยุลึกลับที่เป็นปริศนาทำให้เธอได้ค้นพบกับความลับอะไรบางอย่างที่น่าหวาดหวั่น และนั่นก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของเกมนี้ การตัดสินใจต่อสถานการณ์ต่างๆ จะมีผลต่อเนื้อเรื่องในเกม รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอีกด้วย และเกมสุดท้ายที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ Story of Season A Wonderful Life เป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มจากผู้พัฒนาสุดเก๋าอย่าง Marvelous ที่นำเอาเกมในซีรีส์นี้มาปัดฝุ่นทำรีเมคใหม่ ตัวเกมจะมีเรื่องราวอยู่ใน Forgotten Valley ชุมชนที่แสนจะเงียบสงบ ส่วนเราก็จะได้รับมรดกฟาร์มมาจากพ่อ และมาสานต่อความฝันทำฟาร์มสร้างครอบครัวเป็นสูตรสำเร็จของเกมแนวนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยเป็นแฟนของเกมตระกูลนี้ตั้งแต่ Harvest Moon แล้วก็ไม่ควรที่จะพลาดเกมนี้ได้ละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมใหม่ที่น่าสนใจในเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องเกมไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา xolum ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม